สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับสุดสัปดาห์นี้ต้องยอมรับเลยนะฮะว่ามันเป็นสุดสัปดาห์ที่ชีวิตของผมโคตรที่จะวุ่นวายตั้งแต่เช้าทุกคนเชื่อไหมว่า6โมงเช้าผมตื่นมาเนี่ยนะครับจนถึงตอนนี้ก็จะบ่าย2กว่าเกือบบ่าย3เนี่ยผมเพิ่งที่จะว่างเพิ่งที่จะมีเวลาได้ทำคลิปเพิ่งที่จะมีเวลาได้ปลีกตัวมากินข้าวเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะคงเป็นวันหยุดที่ไม่ใช่ชิวๆเหมือนกับหลายๆท่านเนาะแต่คืนนี้เราต้องรีบชิวๆไว้ก่อนนะครับเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นเวลาประมาณ3ทุ่มนะครับ3ทุ่ม21นาฬิกานะครับบีนสปอร์ต1พิมพ์ค้นหาเข้าไปได้รับชมกันแน่นอนนะครับก็อยากให้ไปรอก่อนสัก5นาที10นาทีเป็นอย่างน้อยเพราะว่าเข้าใจนะฮะว่านาเบสกับนาดุกเนี่ยก็คงจะไป standby รอหรือว่าจะเป็นนาดุกคนเดียวนะครับ ก็ได้มาให้ข้อมูลมารีวิวก่อนเกมนะครับว่ามันจะได้ดูเกมได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นเนาะนะครับแต่วันนี้เราคุยเรื่องของก่อนเกมกันสักเล็กน้อยก่อนดีกว่าแล้วก็เรื่องของการ qualify ในเมื่อคืนก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของ pole อีกครั้งอีกแล้วนะครับแชมป์โลกของเราแบบว่านอนมากันเลยทีนะฮะ Max Verstappen นะครับก็สามารถคว้า pole ออกสตาร์ทคันแรกได้นะครับแล้วก็ตามมาด้วย2เด็กถิ่นนะครับไม่ใช่ต้องว่าเด็กถิ่นเดียวนะครับแต่ก็คือเป็นถือว่าเป็น home race ของทีมแล้วก็ของนักแข่ง2 McLaren นะครับในส่วนของทางแรนโดนอริสแล้วก็ออสการ์พิอาสตีนะครับ2กับ3ส่วน4กับ5เป็นคู่ของเฟอร์รารี่นะครับเลอแคลร์ แล้วก็ไซมานะครับส่วน6กับ7เป็นคู่ของ Mercedes นะครับก็คือจอร์จแล้วก็ทันเซอร์แล้วก็อันดับ8เป็นน้องเล็กครับ Alex Albon นะฮะแล้วก็9อลอนโซ10เปียแกสลีย์นะครับ นักแข่ง big name ที่ไม่มีรายชื่อที่หลุดออกไปตั้งแต่ Q1 คงจะเป็นเซอร์จิโอเปเรสนะครับก็น่าเสียดายนะฮะ ก็ต้องบอกว่าลุ้นกันหนักมากในเมื่อวานนี้ตั้งแต่รอบ FP3 ลุ้นอะไรบ้างสำหรับผมเนี่ยผมก็ลุ้นผลงานลุ้นฟอร์มของอัลบอนนะฮะจากที่เราเห็นนะฮะเราเคยคุยกันไปในคลิปเมื่อวานนี้ว่า FP1 เนี่ยก็คิดว่ามันน่าจะฟลุกได้นะครับคือนักแข่งก็อาจจะเตรียมตัวไม่ทันนะครับอัลบอนอาจจะเรียกว่ามีเรื่องของตรงนี้กันเข้ามาพอ FP2 มาปุ๊บอัลบอนก็ มันคงไม่ฟลุกหรอกมั้งนะครับ top 3เนี่ย2รอบการฝึกซ้อม ทีนี้ก็ลองใจเย็นอยู่ดูก่อนแล้วก็มาดูที่รอบ FP3 ปรากฏว่าก็ยังอยู่ในกลุ่มหัวแถวอีกโอ้โหนะครับจากตอนแรกเนี่ยจะไม่หวังอะไรมากมายเนี่ยก็เลยต้องแอบหวังไปจนได้นะครับเหตุการณ์มันบังคับนะฮะจนเข้าสู่ของการ qualify ก็มาลุ้นนะครับว่า Q1 จะร่วงไหมถามว่าเวลาของอัลบอนก็ถือว่าก็ไม่ได้ว่าพุ่งพรวดพรวดสักเท่าไหร่นะฮะก็ค่อยๆไต่ค่อยๆอะไรกันมาก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าดินฟ้าอากาศนี่มันก็สร้างความปั่นป่วนพอสมควรนะมีนักแข่งบางคนนะครับที่สูญเสียโอกาสไปหรือเกือบจะพลาดพลั้งไปรวมทั้งอัลบอนกันด้วยนะครับแต่สุดท้ายก็อยู่รอดปลอดภัยมาจนถึง Q3 นะครับแต่ Q3 ก็ทำได้อันดับที่8ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมา บอกนะครับว่าน่าเสียดาย จากที่ทั้งสุดสัปดาห์เนี่ยนะครับทำผลงานได้ดีมาตลอดแต่พอมาการ qualify เนี่ยกลับทำได้แค่อันดับที่8เท่านั้นเองนะครับแหมก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่า มันก็มีทีมที่แข็งแกร่งทีมที่พร้อมกว่าวิลเลียมส์พร้อมกว่า Albon เนี่ยหลายคนอยู่นะครับดังนั้นช่วงเวลาตรงนี้นะครับสามารถที่จะหลุดเข้ามาใน Q3 แล้วก็ติดในอันดับที่ 8 ได้ผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วล่ะนะฮะก็ต้องไปลุ้นกันในเกมกันต่อไป เมื่อคืนนี้โอ้โหนะฮะแฟนๆเข้าไปรับชมในซิลเวอร์สโตนเนี่ยเต็มกันเลยนะครับเพราะว่ามีเด็กถิ่นเนี่ยอยู่เยอะเอาจริงๆแค่ home race ของ ทีมนะครับไม่ว่าจะเป็น Mercedes ไม่ว่าจะเป็นทางค่ายส้มนะครับ <coughs> ไม่ใช่ KTM นะครับค่ายส้มMcLaren แล้วก็ทั้งวิลเลียมส์เองเนี่ยนะฮะแล้วก็มีนักแข่งหลายๆคนนะครับที่เป็นอังกฤษเนี่ยนะเข้าไปแต่นะครับสุดท้ายคนที่ทีมที่นะครับ เรียกว่าสร้างเขาเรียกว่าผลงานที่ดีที่สุดต่อหน้าแฟนๆไม่รู้ว่ากี่หมื่นกี่แสนคนในเมื่อคืนนี้ ไม่ใช่พี่ใหญ่ไม่ใช่พี่เบิ้มนะฮะไม่ใช่ Mercedes ไม่ใช่ทันเซอร์ไม่ใช่จอสแต่กลายเป็น2หนุ่มจาก McLaren ฮะ กลายเป็นแรนโดนอริสแล้วก็ออสการ์พิอัสตรีเด็กใหม่โอ้ผมเห็นอาการของแซคบราวน์นี่ นะครับ <laughs> เดินแบบว่ากอดเดินแท็กมือโดนคือมีความสุขครับมีความสุขคือปกติเนี่ยผมว่าอารมณ์แกจะสุดๆอยู่แล้วเนี่ยนะครับถ้าต่อให้เป็น แรนโดนอริสโผล่มาคนเดียวผมว่าแกก็ ไม่ต่างจากตรงนี้ทีนี้มันเหมือนประมาณว่า เบิ้ล2มาเลยไง จากที่มีกำไรแบบงามๆสมมติว่ามีกำไร 50% อย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆนะครับออสการ์พิอัสตรีมายังไงมาคันที่3ได้เนี่ยเหมือนกำไรเนี่ยบวกไป 2-3 เท่าตัวนะครับแกก็ยิ้มแก้มปลีกกันไปเลยนะฮะปกติก็นั่งไม่ค่อยเป็นอยู่แล้วในลุ้นเนี่ย <laughs> นะครับก็ถือว่าดีใจแทนนะครับคือ มันออกมาในแบบนี้มันก็ถูกใจแฟนๆนะครับเพราะถือว่าเป็น home race นะครับของนักแข่งทางแรนโดนอริสแล้วก็เป็น home race ของทาง McLaren เขาเนี่ยนะครับก็ชัดเจนเลยนะว่า ในที่นี่ก็คือแย่งซีน Mercedes ไปแต่เป็นแฟนของ Mercedes นะครับก็อาจจะแอบผิดหวังอยู่นะครับแอบผิดหวังอยู่เพราะว่ามีการอัปเกรดมีการอะไรมาแต่นักแข่งก็บอกว่ามันก็เจอปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะไม่ค่อยนิ่งยังไม่ค่อยเสถียรกันสักเท่าไหร่ผลการซ้อมก็อาจจะออกมาได้ไม่ดีไม่งามนักเกือบจะไม่รอดด้วยซ้ำล่ะจริงๆนะทั้งจอร์จทั้งทันเซอร์เนี่ยนะครับ มาแบบ วุดวิดอะ <laughs> นะแต่สุดท้ายก็อยู่ในคันที่ 6 คันที่ 7 ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับยังประมาทไม่ได้ผมว่าก็คงจะมีโอกาสได้ลุ้นโพเดียมอยู่นะครับไม่ใครก็คนใดคนหนึ่งนะที่ดูนะครับการวิ่งยาวๆเนี่ยอาจจะพอมีอะไรได้ไปสู้กันอยู่บ้างแต่การ qualify การซ้อมเนี่ยอาจจะไม่เข้าหูเข้าตาแฟนๆสักเท่าไหร่ แล้วก็ทีมที่เรียกว่า แน่นอนนะครับว่าเป็นทั้งทีมที่ น่าชื่นชมเป็นทีมที่แบบว่ามีความสุดยอดก็คือ Red Bull เนี่ยแต่ในอีกฝากฝั่งหนึ่งเราก็นะครับจะต้องมองไปที่เซอร์โย เพเรสนะครับว่า โอกาสที่เขาจะขึ้นมาในหัวแถวในแบบนี้กลับนะครับโดนสกัดดาวรุ่งตั้งแต่ รอบ Q1 จริงๆจะบอกว่าเพเรสไม่เก่งหรือเปล่าเพเรส drop หรือเปล่าอาจจะมีกระแสโจมตีเขาเพื่อที่จะสร้างเป็นมีมล้อเลียนมีมตลกขำๆอะไรมาอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งบทสัมภาษณ์ของเวอร์สตัปเปนเองนะครับอาจจะทำให้แบบฟังดูเหมือนสองแง่สองง่ามว่าเอ๊ะยังไงกันแน่อย่างเงี้ยใช่ไหมระหว่างเขากับเพเรสเนี่ยถ้าจะมองในมุมที่ไม่ต้องโลกสวยอะไรมากมายก็คือเป็นการกระตุ้นเป็นการให้กำลังใจนั่นแหละแต่ถ้าจะมองอีกมุมหนึ่งก็คือเอ๊ะนะครับหรือว่า ตอนนี้อยู่ในช่วงขาลงของเพเรสหรือเปล่าแต่ตามจริงต้องเห็นใจเขานะครับมันไม่มีอะไรผิดพลาดเลยนะฮะในรอบการ ทำ flying lap เนี่ยก็คือ flying lap ของเขาเนี่ยมีโอกาสถึง2รอบ โอเครอบแรกเราเข้าใจนะครับว่ามันก็ถือว่าเป็น flying lap ที่ เพราะว่าเขามี2รอบให้ลุ้นกันอยู่แล้วไงเขามี2รอบมารอบแรกเนี่ยมันอาจจะถูกเรียกว่าคนนั้นนะครับทุบเวลาเนี่ยทิ้งลงกระจายกระจายไปแต่เขายังเหลืออีกรอบนึงแต่ใครจะไปคาดคิดนะครับว่าอยู่ๆวอลเตอรี่บอตัสเนี่ยครับเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับทำให้เป็นสาเหตุให้ ธงแดงให้ธงแดงหรือเหลืองแต่ผมจำสับสนเนี่ยนะฮะน่าจะเป็นแดงนะครับทีนี้เชโก้เองก็มาตรงนี้ก็เรียบร้อยสิฮะ ไม่ทันเนี่ยฮะ เวลาก็เลยไม่ได้เลยทำให้เขาไม่ได้ไปต่อตั้งแต่รอบแรก มันก็น่าเห็นใจนะครับคือถ้าเกิดว่าเขาพังเองนะครับด้วยที่อะไรไม่เกี่ยวกับคนอื่นไม่ได้จะมีเหตุการณ์ในแบบนี้เรายังพอเข้าใจได้นะครับแต่นี่มันก็นะแต่ผมก็ยังมีความเชื่อมั่นนะครับว่าเชโก้เองคงจะใช้ประโยชน์จากที่นี่นะครับสนามที่จะต้องใช้พละกำลังเครื่องยนต์ระดับหนึ่งเลยนะครับทางตรงยาวๆแบบนี้แล้วก็เรื่องโค้งเรื่องกริปยางในโค้งนะครับเรื่องการยึดเกาะเรื่องชุด aero ผมว่าน่าจะทรงประสิทธิภาพมากที่สุดกว่าทีมอื่นของ RB19 น่าจะช่วยให้เชโก้เนี่ยไล่แซงได้ครับแต่จะถึงอันดับที่เท่าไหร่ผมไม่รู้แต่ผมว่าไม่ขี้เหร่แน่ๆนะครับเผลอๆเนี่ยนะครับ top 5 top 6ได้หรือเปล่าอ่ะอันนี้เชียร์ออกนอกหน้าเกินไปไหมคือถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะถ้าเอาเรื่องของรถหรือว่าเรื่องของฝีมือของเจ้าตัวเองนะครับแต่ถ้ามันจะไปบ้งเพราะว่าแผนไปบ้งเพราะว่ามีเหตุอย่างเนี้ยอย่าง บอตัสมาอยู่ๆมาทำให้เขานะครับไม่สามารถที่จะวิ่งต่อได้ไฟอันดับรอบสุดท้ายเนี่ยถ้าไม่มีตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะมีอันดับที่สวยๆด้วยเลขตัวเดียวอยู่แล้วคิดว่านะครับ แต่เวอร์สตัปเปนเองก็เยี่ยมยอดจริงๆนะหลังจากที่พลาดไปใน sector ที่2เนี่ยแต่ sector ที่3ก็นะฮะตอนแรก ผมคิดว่าแฟนๆคงได้กระหึ่มซิลเวอร์สโตนแน่แรนโดนอริสจากคว้า pole นะครับใน home race แต่ปรากฏว่า Max ทำอะไรไม่ทราบนะครับโอ้โหยังกระจรวดนะพุ่งมาใน sector สุดท้ายเนี่ย seal pole ปาดหน้านอริสไปได้ในที่สุดก็คงจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าทุกคนนะก็คือเขาอนุญาตให้เปิด DRS ได้นะครับใน Q3 เนี่ย ดังนั้นก็คือจังหวะตรงนี้ถ้าเกิดว่าทีมอื่นก็เปิดเนี่ยความเร็วมันจะพุ่งขึ้นประมาณ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยถัวเฉลี่ยนะเท่าที่ผมไปตามดูเนี่ยแต่ถ้าเป็น Red Bull เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นประมาณ 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าเกือบๆที่จะครึ่งหนึ่งของทีมอื่นกันนะฮะดังนั้นความได้เปรียบในการเปิด DRS ตรงนี้เนี่ยผมได้บอกไงฮะว่าเมื่อกี้นี่เชโก้เนี่ยอาจจะมี grid start ที่ไม่ดีงามนักแต่สิ่งนี้อาจจะช่วยเขาได้นะผมคิดว่านะครับรวมทั้งเวอร์สตาเปนนะครับจะหนีหายไปรวดเดียวได้หรือเปล่าเราตัดเวอร์สตาเปนออกไปดีกว่าอย่าไปคิดถึงเขาตรงนั้นนะครับปล่อยเขาขึ้นหิ้งไปแต่เชื่อว่านะครับอันดับ 2 3 4 5 ลงมานี่น่าจะเดือดพอสมควรนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะคู่คี่สูสีอยู่เหมือนกันนะผมว่าแต่น่าแปลกใจนะครับในวันนี้ แอสตันมาตินไปไหนเอ่ย เฟอร์นันโด อลอนโซมาคันที่ 9 นะฮะโอ้โหก็ถือว่าเป็น ความเพลี่ยงพล้ำให้กับคู่แข่งคนสำคัญ 2 ค่ายทั้ง Mercedes ทั้ง Ferrari คู่แข่งของแอสตันมาตินไม่ใช่ Red Bull จริงๆคู่แข่งของทีมอื่นก็ไม่ใช่ Red Bull ทั้งนั้นนะฮะตอนนี้ Red Bull เขาสู้กับตัวเองและก็สู้กันเองในบางสนามซึ่งไม่ใช่ที่นี่ครับก็น่าลุ้นกันนะครับว่าใดตอนนี้โอกาสดีๆงามๆมานะครับที่ Ferrari กับ Mercedes จะได้ใส่เดี่ยวกันหรือเปล่าเพราะว่า 4 5 นี่ก็เป็น Ferrari แล้วก็ 6 7 นี่เป็น Mercedes นะครับส่วนอันดับ 9 เป็นอลอนโซส่วนน้องเล็กของเราเก็บไว้ในประเด็นสุดท้ายที่คุยกันนะครับก็ผมแบบห่วงอยู่อย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของ ถ้าเกิดว่ามันเป็นอุณหภูมิที่เป็นแบบนี้นะครับก็คืออย่างบ้านผมเนี่ยก็คือ เหมือนร้อน แล้วก็แบบคล้ายๆว่าฝนจะตกนะครับจะแดดก็ไม่แดดเดี๋ยวก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานเราได้เห็นใช่ไหมฮะว่าการฝึกซ้อมนี่ก็มีทั้งยางอินเตอร์มาบางช่วงแล้วก็สักพักก็เอา soft กันมาใช่ไหมมันมีโอกาสที่ฝนอาจจะตกหรืออาจจะไม่ตกหรืออาจจะตกแค่บางส่วนบางช่วงของสนามแล้วก็หายไปดังนั้นผมเชื่อว่านะครับทุกทีมเขาคงจะต้องเตรียมในการ setting นะครับว่ารถเนี่ยจะต้องลุยกับทั้งกึ่งเปียกกึ่งแห้งหรือแม้กระทั่งแห้งหรืออาจจะแห้งก็จริงแต่พื้นเนี่ยอาจจะไม่ได้แห้งสนิทอาจจะมีความชื้นมีอะไรอยู่ในเฉพาะในบางพื้นที่เนี่ยที่ความแปรผันของอุณหภูมิมันจะไม่เท่ากันดังนั้นก็อาจจะทำให้นะครับหลายๆคนหลายๆคันเนี่ยเวลาเข้าโค้งโดยเฉพาะในที่นี่โค้งความเร็วสูงกันทั้งนั้นเนี่ยนะฮะมีโอกาสที่จะไถลมีโอกาสที่จะเอารถไม่อยู่มีโอกาสที่จะไปวิจัยกรวดวิจัยอะไรได้นะทุกคนดังนั้นนะครับสิ่งที่กังวลแทน Albon ก็คือ อยากให้มันแดดไปเลยคือถ้าแดดเนี่ยมันจะมี moment คล้ายๆตอนซ้อมไหม <laughs> ก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับแต่นะ1แต้มเท่านั้นนะครับสำหรับผมที่หวังที่ขอแต่ถ้ามันจะได้เกินไปกว่านั้นก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับย้ำ3 ทุ่มตรงนะครับ 21 นาฬิกาบีนสปอร์ต 1ไปเจอกับนัดดุกนเบสกันได้นะครับส่วนผมก็ขอไปอัดคลิป MotoGP ก่อนเพิ่งที่จะว่างนะครับวันนี้ยุ่งๆกันเนาะรักษาสุขภาพตัวเองด้วยครับแล้วคืนนี้ค่อยไปลุ้นกันสวัสดีครับ